อันนี้อยากมาเล่าเรื่องการลงทุนในธุรกิจอย่างหนึ่งครับ คือวันนี้ไปเจอเพื่อนกับแฟนเพื่อนมา ซึ่งแฟนเพื่อนก็ทำธุรกิจของตัวเองแหละ เขากำลังจะซื้อปรินเตอร์ แล้วผมก็ยืนมองแบบ ซื้อปรินเตอร์ไปทำอะไรอะเขาบอกว่าซื้อปรินเตอร์ไปปริ้นโปสเตอร์ เพราะว่าไปร้านโปสเตอร์มาแล้วบอกว่า เฮ้ยเนี่ยห้าสิบใบตั้งแบบพันสองพันห้าเนี่ย เนี่ยมาดูปรินเตอร์เนี่ยราคาเครื่องละหกพันเอง แล้วก็แบบ จริง ๆ แล้วปรินเตอร์เครื่องละหกพันก็เข้าใจไม่ได้แพงมากหรอกเมื่อเทียบกับการปริ้นสี่ครั้งอะ cover ทุน แต่ผมว่าเขาลืมคิดบางอย่างไป ข้อหนึ่งโปสเตอร์มันใช้เยอะขนาดไหนนะใบปลิวเนี่ย แล้วมันมันจะปริ้นถึงสี่ครั้งไหมนะชีวิตอะตลอดชีวิตสองไอ้ที่มันแพงเนี่ย มันไม่ได้แพงค่าหมึกปริ้นนะมันแพงค่ากระดาษ เพราะว่าจริงๆเนี่ยกระดาษที่เขาอยากปริ้นน่ะมันเป็นกระดาษหนาไอ้ที่มันแพงแพงกระดาษไม่ได้แพงปรินเตอร์ เพราะฉะนั้นต้นทุนปรินเตอร์บวกต้นทุนกระดาษมันจะท่วมไปจนถึงจุดที่เขาไม่ได้ใช้จริงในชีวิตนี้ และนี่คือจุดอ่อนของคนที่เริ่มทำธุรกิจบางทีครับ เพราะว่าเขาอะมองความคุ้มค่าเนาะความคุ้มค่าณจังหวะนั้นน่ะคือเฮ้ยจ่ายตั้งแพงซื้อของมาเลยดีกว่าคุ้มกว่า และสุดท้ายของก็กองเต็มร้านหรือเต็มธุรกิจ โดยที่ใช้แต่ละอย่างไม่เคยคุ้มเลย และอันเนี้ยไม่ใช่แบบว่าผมพูดถึงคนอื่นแล้วผมไม่เป็นนะผมก็เป็นเหมือนกันเพราะทำธุรกิจแรกๆอะทุกคนเป็นหมดแหละว่าอยากคุ้มอยากจ่ายเงินซื้อของของตัวเอง แล้วจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ แต่อย่าลืมนะครับ ของมันมีค่าเสื่อมราคา ค่าเสื่อมเนี่ยหมายถึงว่า ยังไงมันต้องมีค่า maintenance อยู่ไปนานๆมันก็จะไม่ work อยู่ดี มีของใหม่เกิดขึ้น ของเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำให้ทนครับเขาทำให้ซื้อใหม่ เพราะฉะนั้นบางอย่างอะครับ อย่าซื้อจ้างเอาดีกว่า ถ้าไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น ถามตัวเองก่อนว่า หนึ่ง ใช้บ่อยจริงไหม สอง จะใช้คุ้มหรือเปล่า สาม ที่เก็บมีไหม เพราะสุดท้ายของที่ซื้อมา ผมเห็นกองเต็มโกดังทุกคนนะครับ ลองคิดดูนะครับ
Somkobkid.
ชวนคิดไปด้วยกัน